ตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ ก็พร้อมจะทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะ ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวเขตหกจังหวัดสงขลานะคะ รวมถึงพี่น้องจังหวัดสงขลาทุกๆคนด้วยค่ะ ที่ให้กำลังใจให้โอกาสน้องน้ำหอม แล้วก็นายกชายนะคะ ในการนำทัพ ประชาธิปัตย์ของภาคใต้ค่ะ ก็เชื่อมั่นว่าจะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ ค่ะ
ท่านนายกชายค่ะเห็นว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเรียกประชุมสสภาคใต้ด้วยค่ะเตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็ คงเป็นนัดแรกหลังจากผมได้รับเลือกเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้นะครับ ก็ไปหาเสียงเขาไม่ได้ประชุมเลย ก็เลยประชุมนัดแรกวันที่สองนี้ครับ เพื่อ กำหนดทิศทาง หรืออาจจะ ร่วมกันทำนโยบายของพรรคในส่วนของภาคใต้ใหม่ นะครับ
ท่านคะเห็นเห็นภาพใน Facebook เอ่อมีคุณโบ๊ทอะค่ะเหมือนว่ากลับมาอยู่กับประชาธิปัตย์แล้วค่ะหลังจากที่แข่งขันกันมาในสนามเลือกตั้งที่สงขลาค่ะ
คือจริงๆครอบครัวน้องโบ๊ทกับครอบครัวผมเนี่ยใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก
อืม อือฮึ
นะครับ แล้วก็คุณอาของน้องโบ๊ทก็เป็นสจลูกทีมของประชาธิปัตย์ด้วย ก็เลยพอเสร็จจากเลือกตั้งเราก็มานั่งคุยกันแบบ ญาติมิตรนะครับเราน้องโบ๊ทก็ พูดกับผมว่าอยากจะมาช่วยงานประชาธิปัตย์กับน้องน้ำหอมด้วยกับผมด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็เป็น นิมิตหมายใหม่ที่ดี ของประชาธิปัตย์ใต้ครับ
ณตอนนี้ ณตอนนี้นี่คุณโบ๊ทถือว่ามาเป็นเข้ามาเป็นสมาชิกของประชาธิปัตย์แล้วหรือยังคะ
ยังครับยัง
อือฮึแต่เตรียมตัวใช่ไหมคะ
นะครับเพิ่งเพิ่งคุยเตรียมตัวมามามาช่วยงานประชาธิปัตย์นะครับ
เหตุน้องให้เหตุผลว่ายังไงอะคะถึงถึงย้ายค่ายมา
ก็เขาจริงๆส่วนตัวก็มีความรักมีความผูกพันกับผมอยู่มากด้วยนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเขาไปรับปากผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐ เขาก็บอกว่าพอเสร็จจากการเลือกตั้งเขาก็ใจเขารู้ว่าควรจะอยู่ประชาธิปัตย์
อือฮึ
นะครับ
อือฮึค่ะท่านนายก
แต่แต่ไม่ได้มีปัญหากับเอ่อฝั่งฝั่งที่ฝั่งนู้นมาใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าเราหาเสียงบนเวทีเราก็ไม่พูดถึงกันเลยนะครับต่างคนต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมาโดยตลอด
ได้ตัวน้องโบ๊ทมามันจะมาเสริมทัพที่แข็งแกร่งขึ้นไหมคะ
จริงๆยังมีอีกหลายคนมากในภาคใต้นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่ อยากใช้โอกาส มาแสดงฝีไม้ลายมือในประชาธิปัตย์นะครับ
อือฮึ
น้องโบ๊ทก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาเสริมทัพประชาธิปัตย์
เบื้องต้นนี่ได้วางคุณโบ๊ทว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งในสนามต่อไปยังไงบ้างไหมคะ
นะครับ ยังไม่ได้พูดถึงอนาคตนะครับแต่ว่าตอนแรกก็ตกลงกันว่ามาช่วยงานประชาธิปัตย์ก่อน
อืม
เรื่องอนาคตค่อยว่ากันตามความเหมาะสม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ท่านนายกค่ะเอ่อหลังจากที่เราผ่านสนามเลือกตั้งซ่อมสองเขตในภาคใต้นี่พอจะประเมินความพร้อมสู่สนามเลือกตั้งต่อไปยังไงบ้างไหมคะสร้างความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นที่จะกู้ศักดิ์ศรีสสประชาธิปัตย์คืนมาได้ไหมคะ
ก็มั่นใจขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่า รอบที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าหนักอึ้ง เพราะหนักข้อที่หนึ่งก็คือ น้องโบ๊ทก็เป็นคนพื้นที่แล้วก็ เป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้มีความสามารถและมีฐานะดี สอง คุณอนุมัติอามัดก็อยู่ในสะเดา เขาก็ประกาศว่าเขาเป็นแม่ทัพใหญ่ นะครับแล้วก็ข้อที่สามท่านถาวรเสนเนียมมาประกาศเป็นกลาง นะครับเราก็เลยหนักอึ้ง ต้องปรับกระบวนยุทธกันใหม่ครับ ถ้าชนะคราวนี้ได้ก็ ศึกต่อไปก็น่าจะเบากว่านี้เยอะครับ
อย่างเลือกตั้งใหญ่เนี่ยมันมีแบบสสไอ้ผู้สมัครทับซ้อนกันหลายคนมันจะมีปัญหาไหมคะ
ก็ต้องแก้กันไปครับเนี่ยผมไปประชุมนัดแรกวันที่สองนี้
ในใน
นะครับเพื่อแก้ปัญหาทุกเรื่องนะครับแต่เราต้องประกาศ
อืม
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอย่างน้อยหกเดือนนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วว่าประกาศปุ๊บลงปั๊บ เวลาสั้นเกินไปนะครับ
อย่างวันที่สองกุมภานี้ก็คือประชุมกับทางด้านเลขาธิการพรรคในการปรับกระบวนทัพใหญ่นี้ใช่ไหมคะ
ผมจะประชุมสสใต้ทั้งหมดก่อน
อืม
นะครับยังไม่เอาผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเข้าไปประชุมนะครับเราคุยกันสสใต้ทั้งหมดยี่สิบสองคนมานั่งคุยกันก่อนนะครับ
ท่านน้ำหอมค่ะขออีกรอบหนึ่งเรื่องของการคาดหวังวางเข้ามาทำหน้าที่ในครั้งนี้ค่ะวางยังไงบ้างคะขอขอขอรีรันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คาดหวังว่าเข้าไปเป็นสสครั้งนี้นะคะ ด้วยความเป็นผู้หญิงเป็นสตรีคนแรกของจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ ก็อยากจะพัฒนาในด้านของคุณภาพชีวิตนะคะ เพราะตอนที่น้องน้ำหอมเป็นรองนายกอบจ.สงขลาอยู่เนี่ยก็ได้ดูแล อ่า กลุ่มคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมาดูแลเรื่องคุณภาพชีวิต แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่ เรื่อง อ่า ปากท้องของพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ติดกับพี่น้องตลอดเวลานะคะ ค่ะ เพื่อให้พี่น้อง อ่า ได้มาปรึกษาปัญหาต่างๆ ให้พี่น้องในพื้นที่ได้รู้ว่าสสมีตัวตนอยู่นะ แล้วก็เราพร้อมจะอยู่กับพี่น้องประชาชนคอยร่วมแก้เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ ค่ะ
อย่างงานแรกที่เราจะไปลุยของสงขลานี่จะเป็นด้านไหนบ้างอะคะ
ก็คิดว่าเรื่องคุณภาพชีวิตก่อนเลยค่ะ ตอนที่ลงหาเสียงก็จะเจอ อ่า ทั้งเด็กแล้วก็คนแก่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนพิการผู้ด้อยโอกาสค่ะ ก็อยากจะไปมุ่งเน้นด้านนี้ก่อนเลยค่ะ ค่ะ